ปริชวันจันสิริค่ะ เป็นจิตแพทย์เด็กอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ มีความสุขแล้วก็ภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ทางคุณแม่เนี่ยได้ ให้โอกาสมารับรางวัลนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญน่าจะเริ่มจากใจของตัวเองอะค่ะ อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงถึงในตัวเองเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะมีทิศทางไปให้ประโยชน์กับคนอื่นๆ ทำให้อะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาอยู่ในชีวิตเนี่ย มันถูกประกอบสร้างถูกจัดการให้มีทิศทางไปสู่ประโยชน์ของผู้คนได้มากกว่าแค่ตัวเองค่ะ
ดิฉันรองศาสตราจารย์สมทวินวิเศษสมบัติค่ะ เป็นประธานมูลนิธิเพชรภาษาหนังสือที่ได้มอบไว้ ชื่อว่าเพชรภาษาพัตราภรณ์ ในนั้นจะเห็นว่าเราทำผลงานทุกด้าน โดยเฉพาะทางด้านวัฒนธรรม แม้แต่ผ้าเสื้อผ้าไทย หรือกริยาอาการที่ออกทางด้านวัฒนธรรมไทย การกราบไหว้ ก็ดีการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เราจะเอียงมาเห็นว่าคนไทยมีดีอะไรว่างและพยายามทำทุกอย่าง โดยเฉพาะทางด้านภาษา และวัฒนธรรมไทยกับ ประเทศไทย ตอนนี้อายุ 76 แต่ก็รับเป็นวิทยากร ทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่เล็กได้พบครูบาอาจารย์ แนะนำให้ปฏิบัติธรรม แล้วมาทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองสบายใจ ทำให้ใครเขาให้เขามีความสุข และความสุขทั้งหลายนี้ ตัวดิฉันเองไม่ใช่คนมั่งมี มีแต่เงินรับราชการ ส่วนใหญ่ก็จะให้ด้วยกำลังแรงกำลังใจ แล้วก็คำพูด ขอให้เข้ามาทำกันด้วยใจ อย่าเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในด้านการมีชื่อเสียง นะคะ ส่วนรางวัลอย่างวันนี้ที่ดิฉันได้รับเกียรติ ได้รางวัลก็ต้องเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ อย่าได้ไปถือว่าถ้าเข้ามาแล้วเราต้องได้รางวัล แต่เมื่อได้มาแล้วยินดี แล้วก็ปลื้มใจค่ะ
Om Tare Tu Tare Tore Soha Om Tare Tu Tare Tore Soha.